บอกเดินไปปากซอยขับรถออกไปมันก็ทิ้ง
ทิ้งเลยเหรอคะ
จริง
ตอนนั้นเฮีย
เขาไม่มั่นใจ
รู้สึกยังไงคะ
<coughs> ก็ไปที่ร้านของเก่า ไปหาพวกแพคเกจจิ้งที่ว่าเป็นของต่างประเทศผมอ่านอังกฤษไม่ออกนะให้มันรู้ว่าเป็นตัวเองของ ก็มาล้างๆแล้วก็มาจุด ก็สักระยะหนึ่งก็โทรเรียกมากินข้าว บอกให้ ไปได้สักประมาณสัก4 วัน 5 วันนะ ก็มีการโทรเข้ามาบอกเฮ้ยยังมีอยู่ไหม
อืม
เมียเขาชอบ เมียเขาชอบ